สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้มีเมนูแกงหน่อไม้ส้มใส่กระดูกหมูนะครับ นี่โอ้โห เหลืองอิงซิ่งหอมๆนะครับเหมาะๆเลย ไปครับ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันก่อนนะครับท่านผู้ชม ไปจัดเลยครับ นี่ตั้งน้ำครับ ตั้งหม้อไว้ครับ เกลือใส่ไปเห็นหน่อย แล้วเราก็จะเอากระดูกหมูนะครับ กระดูกหมูน้ำเดือดแล้วกระดูกหมูลงไปนะครับ ตั้งกระดูกหมูนี่ให้มันสุกๆเปื่อยๆดีๆก่อนนะครับ นี่ครับกระดูกเริ่มได้ตีสักน้อยหนึ่งแล้วก็หน่อไม้ส้มครับ ล้างเรียบร้อย เอาเข้าไปใส่ต้มแกงด้วยกระดูกหมูกันเลยครับ เดี๋ยวหน่อไม้สุกสักน้อยเดี๋ยวเราจะมาเตรียมเครื่องกันนะครับ เตรียมเครื่องเตรียมน้ำพริกมันเดี๋ยวเราจะอันมันก็มาใส่กันทีหลังนะครับ อ่ะต้มวันนี้ก่อนครับ ไปไปดูส่วนของน้ำพริกกันนะครับ นี่ครับน้ำพริกก็จะมีพริกนะครับ นี่หอมขาวหอมแดงขมิ้นจะไคร้นะครับ นี่ตามนี่เลยครับ เครื่องสมุนไพรเราเดี๋ยวมาใส่ครกรวมกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาตำพร้อมกันนะครับ นี่ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างลงไปครับ นี่เก็บบนเห็นน้อยนะครับให้มันละเอียดง่ายๆนะครับตำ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 ครับท่านผู้ชม ใครชอบห้ากะปิก็ใส่เติมไปนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะใส่ทั้งสองอย่างเลยนะครับ นี่กะปิลงไปครับ นี่เติมกะปิลงไปหน่อยเพื่อความหอมสุดยอด นี่ครับอ่าเข้ากันดีแล้วเอาปลาห้าซับลงไปเห็นสักหน่อยหนึ่งนะครับ อืมเพื่อความนัวนะครับ นี่ทุกสิ่งทุกอย่างตำเรียบร้อย น้ำพริกลงไปละลายเลยครับ โอ้โห ดูครับ เหลืองเหมาะเหลืองดีเหลืองงามขนาดครับขมิ้นเฮาสุดยอดเอาเถอะเดี๋ยวกระดูกกระเปื่อยได้ตีครับหน่อไม้ก็เริ่มสุกนี่ครับ น้ำพริกลงไป คนคนคนขลักขลักให้มันเข้ากันท่านครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาปรุงรสปรุงชาติเนี่ยสักน้อยหนึ่งนะครับ นี่ นี่โอ้ยดูครับ เข้มข้นดีขนาด เอามาน้ำปลาลงไปสักน้อยหนึ่งนะครับ อืมเพื่อความหอม เพิ่มความหอมและรสชาตินะครับ ขาดบ่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ผงปรุงรสนะครับ นี่ผงปรุงรสหมูลงไปเห็นน้อยนะครับ ปรุงหมกอีกับป๊อแล้วครับท่านผู้ชมดูครับอ๋อมันตึงเข้าพริกเข้าเกลืออันนี้ขนาดนะครับ นี่อันดับต่อไปครับท้ายสุดสุดท้ายใบกลมก่อครับใบจีแมงลักนะอันนี้กลมก่อเมืองเมืองบ้านเฮานะครับ ใบน้อยๆนะครับ นี่ใส่ลงไปตาหอมโซะครับไปเดี๋ยวก็ปดครับ ตักเสิร์ฟให้พอครับ เป็นอันเรียบร้อยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวครับ แกงหน่อไม้ส้มใส่กระดูกหมูนะครับ นี่ถ้าใครบ่ใส่ปลาใครชอบอย่างก็ใส่ลงไปนะครับ ใส่หมูใส่ปลาได้นะครับ โอเคครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ